สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ของไอ้หนุ่มเพย์บอยมื้อนี้เฮาสิมาตัดกกกระถินพี่น้อง มันสูงแล้วเอาเข้าเฮือนบ่ได้เพราะมันสิหนาวแล้วเอ้าเฮาสิตัดแล้วเมืองมาติดตามเมืองตามมาพี่น้องตามมาตามมานี่อุปกรณ์เอางาแรกพี่น้อง <laughs> ทำนี่อะไรเนี่ยปุ๊บโอ้ออกมาแล้วนี่พุ่นว้าวงาแรกแล้วงาสองปุ๊บโอ้อันที่สองแล้วพี่น้อง <laughs> อันที่สองแล้วสองกิ่งแล้วเปลี่ยนเบื้องกันที่สามพี่น้องแบบนี้มาเบื้องตัวที่สามเอาใหญ่ๆสิละเลยโอ้ว้าว <laughs> นี่อันที่สามพี่น้อง <laughs> อันที่สามนี่คุณเนาะที่สามละอันที่สี่แบบนี้นี่นี่อันที่สี่แล้วเข้าเฮือนบ่ได้เด้พี่น้องจำเป็นนะเสียดายเสียดายพุ่นนะสี่กิ่งแล้วสี่กิ่งแล้วสี่แล้ว <laughs> อืมห้าอยู่นี่พี่น้องนี่นี่อันที่ห้านี่พุ่นโอ้พุ่นเขาตัดออกเป็นแมตรปลายพี่น้องนี่มันกิ่งที่ห้ากิ่งที่ห้าแล้วกิ่งที่หกบัดนี้เอากิ่งที่หกเอากิ่งที่หกบัดนี้นี่อยู่นี่อืมนี่กิ่งที่หกกู้เสียดายเลยพี่น้องเอ้ยที่หกกิ่งที่เจ็ดบัดนี้ตรงนี้อืมกิ่งที่เจ็ดนี่เอาเจ็ดแล้วกิ่งที่แปดเอานี่กิ่งน้อยๆนี่กิ่งที่แปดกิ่งที่เก้าอืมกิ่งที่เก้าตัดออกหมดเลยพี่น้องเก้าประมาณเก้ากิ่งก่อนพี่น้องเอาเก้ากิ่งตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดพี่น้องให้มันให้มันปรุงใหม่ดิอย่างน้อยๆเนี่ยให้มันปรุงใหม่แบบนี้เอาเอาเล่มที่ออกก่อนโอ้บ่ให้มันสูงโอ้มันปรุงใหม่พี่น้อง ให้มันโป่งออกมาใหม่ เอาตัดออกเบิดอันนี้พี่น้อง อืม เข้าในหัว <laughs> รูดแล้วบัดนี้หันดิพี่น้องเห็นบ่หัน เอาตัดออกเบิดบัดนี้ ยังไงดอกมัน เหลือนิดหน่อยเอา โอ้ เหลือนิดหน่อยก็เอาเข้าในเฮือนได้พี่น้องนี่ โอ้ยเสียใจพุ่งขึ้นมาใหม่เอา เอา โอ้สำนึกพี่ มันเหลือซ้ำนี้พี่น้องบัดนี้มันพุ่งขึ้นมาใหม่ เอาบัดนี้ <laughs> มาเบิ่งสิท้ายให้เบิ่งพี่น้องเหลืออยู่น้อยเดียวบัดนี้แล้วพี่น้องเหลืออยู่น้อยเดียวพี่น้องนี่ดิ เอาเหลือซ้ำนี้แหละมันไปปรุงใหม่ พุ่น นี่ ตัดออกเบิดแล้วพี่น้องเหลือซ้ำนี้นี่ ให้มันปรุงใหม่พี่น้องอันนี้ บัดนี้นี่ เอาให้มันไปปรุงใหม่พี่น้องมึงเดี๋ยวมาฝากนี่ก่อนนี่พุ่นโอ้ประมาณนี้นี่ เหลืออยู่น้อยเดียวพี่น้องไอ้บัดนี้นะพุ่น นี่ตัวเขาตัดออกพี่น้องไอ้พุ่นนะ กองอัญญะอยู่พี่พุ่นพุ่น โอ้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเหลือประมาณนี้พี่น้องพุ่น เต็มอัญญะเลยตัดออกเรียบร้อยแล้วพุ่นยอดมันก็เฮาสิเด็ดเอายอดมันไว้ก่อน พุ่น นี่มึงยอดกินก็ตับบักหุ่งพี่น้องไอ้พุ่น มันเอาเข้าเฮือนบ่ได้มันสูงหลายพี่น้องพุ่น เฮาตัดให้มันเหลือน้อยๆเดี๋ยวบัดนี้นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เรียบร้อยบัดนี้เฮาสิเอาเข้าในบ้านบัดนี้นะนี่ จบเรียบร้อยแล้วตัดเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง พุ่นว้าวตัดเรียบร้อยแล้วตัดต้นกระถินพี่น้องตัดเรียบร้อยเบิดแล้ว พุ่นเบิ่งใกล้ๆพุ่น งามบักใหญ่บักใหญ่ นี่